สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนเพชรเกษมค่ะ ตึกหลังนี้อาคารหลังนี้โกดังแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ริมถนนเพชรเกษม ตอนนี้ที่หนูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่มองหาโกดังนะคะ พื้นที่กว่า 900 ตารางวานะคะ มีส่วนออฟฟิศ มีส่วนโกดังของ มีที่จอดรถตำแหน่งนี้ถือว่าพรีเมียมมาก ริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้4เลนแบบนี้รอนักลงทุนทุกท่านอยู่ค่ะ ติดตามได้ในช่องเราตามหนูมาเลยค่ะ โกดังตรงนี้นะคะ มีสแปนเสานะคะ แบ่งช่วงนะคะ แล้วก็มีนะคะ ในส่วนของโถงอาคารตรงนี้นะคะที่เป็นมุงหลังคาเมทัลชีทนะคะ ติดไฟนะคะ high bay ให้อย่างดีนะคะ เป็นไฟ3เฟสนะคะ ใครที่มองหาโกดังเก็บสินค้าอยู่นะคะตำแหน่งจุดกระจายสินค้าตรงนี้บริเวณนี้ริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้นะคะ ไปดูตู้เมนไฟกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม้ระบบไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีความสำคัญสำหรับใครที่ทำคลังสินค้าโกดังและอาคารประเภทอุตสาหกรรมนะคะ มาดูพร้อมๆกันใกล้ๆค่ะนี่นะคะ ตู้เมนไฟแบบนี้3เฟสแบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะปลั๊กสวิตช์ดวงโคมต่างๆ เตรียมไว้ให้อย่างดีนะคะ เบเกอร์นี่นะคะ3เฟสแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมีไฟมีวาล์วนะคะ safety นะคะ ตู้เมนใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนค่ะ นี่ประหยัดเวลานะคะ ทุกท่านนะคะ เพราะว่าหนุ่ยเป็นตานะคะ ดูนะคะ เรื่องระบบ เรื่องโครงสร้าง เรื่องทำเล เรื่องราคานะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมต้องการแปลนนะคะ ต้องการฟังก์ชันอาคารนี้กี่ปีแล้วนะคะ เรามีตอบให้นะคะรายละเอียดท้ายคลิปด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะติดตามช่องเราไว้ค่ะ Mee Property by Nui นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ถนนเพชรเกษมค่ะ ตึกหลังนี้อาคารหลังนี้โกดังแห่งนี้นะคะ อยู่ที่ริมถนนเพชรเกษม ตอนนี้ที่หนูยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ใครที่มองหาโกดังนะคะ พื้นที่กว่า 900 ตารางวานะคะ มีส่วนออฟฟิศ มีส่วนโกดังของ มีที่จอดรถตำแหน่งนี้ถือว่าพรีเมียมมาก สุดยอดมาก แล้วก็ นี่ให้ดูบรรยากาศทุกคนนะคะ ว่าอยู่ที่ทำเลขนาดนี้นะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวแพนไปดูรอบๆเลยนะคะนี่ตาม นี่นะคะนี่นะคะหันไปค่ะ นี่นะคะด้านหลังนะคะริมถนนเพชรเกษมตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะมีอาคารที่น่าสนใจมากๆนะคะหนึ่งที่นะคะที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าน่าสนใจยังไงมีฟังก์ชันตรงไหนบ้าง และตอบโจทย์กับนักลงทุนทุกท่านมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใครที่มองหาโกดังอยู่คลังเก็บสินค้าสต็อกสโตน แล้วสามารถเป็นที่พักนะคะจอดนะคะสำหรับที่จะนำสินค้าส่งออกไปยังนครปฐมสมุทรสาคร กาญจนบุรีเพชรบุรี ตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่จุดกระจายสินค้าที่เหมาะสมและก็สะดวกสบายมากๆในเรื่องของการคมนาคมต่างๆนะคะริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้4เลนแบบนี้รอนักลงทุนทุกท่านอยู่ค่ะ ติดตามได้ในช่องเราตามหนูมาเลยค่ะ ที่อาคาร 900 กว่าตารางวา 2 ไร่กว่าตรงนี้ริมถนนเพชรเกษมค่ะ อันนี้นะไปดูแนวหน้าอาคารของเรานะคะ อาคารแห่งนี้นะคะมีหน้ากว้าง 37 เมตร ลึก 104 เมตรนะคะ พาไปชมเนาะว่าแนวของอาคารเนี่ยเริ่มจากจุดไหนบ้างนี่เห็นไหมคะรั้วแดงๆตรงนี้เนาะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของแนวอาคารซึ่งอยู่ข้างๆระหว่างอะไหล่เซียงกงตรงนี้นะริมถนนเพชรเกษมนะเดี๋ยวไปตามดูจุด เพื่อนขาเห็นไหมคะว่านี่ พื้นที่ของอาคารของเรานะคะเพื่อนๆรั้วสีแดงตรงนี้นะเพื่อนๆขายาวกว่า 37 เมตรนะคะเพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะเหมาะแก่การทำเป็นคลังสินค้าโกดังเก็บของนะคะหรือว่าเป็นสต็อก store เป็นจุดกระจายสินค้าต่างๆนะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ เห็นไหมคะแนวรั้วตรงนี้นะคะกว้างถึง 37 เมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่ริมถนนเพชรเกษมค่ะ นี่ถนนเพชรเกษมตรงนี้นะคะ ใกล้กับปั๊มน้ำมันบางจากนะคะปตทนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายปั๊มน้ำมันมากนะคะ ถือว่าเป็นจุดทำเล ที่น่าสนใจจุดหนึ่งสำหรับนักลงทุนกำลังมองหาอยู่นะคะ อันนี้แนะนำนะคะ มาอยู่ตำแหน่งของทางเข้าออกของอาคารแห่งนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ ทางเข้าเนี่ยกว้างมากกว่า 6 เมตรนะคะ รถเทรลเลอร์ รถบรรทุกสามารถเข้าได้นะคะ ถนนภายในโครงการตรงนี้นะคะ สามารถรองรับรถ 6 ล้อ รถเทรลเลอร์ รถพ่วงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราทำ load นะคะ เตรียมรองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่มองหานะคะ จุดพักของกระจายสินค้าตรงนี้นะคะ โซนแรกที่เพื่อนเห็นอยู่เป็นอาคารชั้นเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะอาคารชั้นเดียวตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะอาคารชั้นเดียวตรงนี้นะคะ อันนี้ก็มีพื้นที่กว่า 80 ตารางเมตรนะคะ ก็คือมีพื้นที่สามารถทำออฟฟิศได้ มีห้องน้ำแบ่งแยกทั้งชายและหญิงให้อยู่ด้านหลังของโซนออฟฟิศนะคะ ตรงนี้สามารถเป็นจุดพักรถได้นะคะ แล้วเรายังมีบริเวณนะคะสำหรับจอดรถหน้าอาคารตรงนี้ได้มากกว่า 10 คันนะคะสำหรับรถเก๋งทั่วไป ส่วนด้านหลังนะคะสำหรับรถเทรลเลอร์รถบรรทุกนะคะ เป็นอาคารจอดเก็บรถตรงนี้นะคะ เราจะพบโกดังซึ่งมีพื้นที่นะคะ มากกว่า 300 ตารางเมตรนะคะ ด้านข้างของออฟฟิศก็สามารถจอดรถได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะให้ดูบริบทนะคะของโกดังแห่งนี้นะคะนี่นะคะ โกดังตรงนี้นะคะ มีสแปนเสานะคะ แบ่งช่วงนะคะ แล้วก็มีนะคะ ในส่วนของโถงอาคารตรงนี้นะคะซึ่งเป็นมุงหลังคาเมทัลชีทนะคะ ติดไฟนะคะ high bay ให้อย่างดีนะคะ เป็นไฟ3เฟสนะคะ ใครที่มองหาโกดังเก็บสินค้าอยู่นะคะตำแหน่งจุดกระจายสินค้าตรงนี้บริเวณนี้ริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้นะคะ ไปดูตู้เมนไฟกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม้ระบบไฟฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีความสำคัญสำหรับใครที่ทำคลังสินค้าโกดังและอาคารประเภทอุตสาหกรรมนะคะ มาดูพร้อมๆกันใกล้ๆค่ะนี่นะคะ ตู้เมนไฟแบบนี้3เฟสแบบนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะปลั๊กสวิตช์ดวงโคมต่างๆ เตรียมไว้ให้อย่างดีนะคะเบเกอร์นี่นะคะ3เฟสแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมีไฟมีวาล์วนะคะ safety นะคะ ตู้เมนใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์แน่นอนค่ะ นี่ประหยัดเวลานะคะ ทุกท่านนะคะ เพราะว่าหนุ่ยเป็นตานะคะ ดูนะคะ เรื่องระบบเรื่องโครงสร้าง เรื่องทำเล เรื่องราคานะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมต้องการแปลนนะคะ ต้องการฟังก์ชันอาคารนี้กี่ปีแล้วนะคะ เรามีตอบให้นะคะรายละเอียดท้ายคลิปด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะ ติดตามช่องเราไว้ค่ะ Mee Property by Nui นะคะนี่ให้ดูบริเวณเนาะระบบประปาของเราก็มีนะ เห็นไหมคะเรามีระบบประปาให้ แล้วก็ในส่วนของท่อระบายน้ำต่างๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนี้นะคะ ก็เป็นท่อระบายน้ำเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมนะคะ บริเวณในส่วนของตัวอาคารนะคะ เรามีท่อระบายมีรางน้ำฝนนะคะ มี slope นะคะสำหรับใครจะทำอู่รถนะคะ ก็สามารถทำได้ ใครจะทำเป็นลักษณะของศูนย์ประดับตกแต่งรถยนต์ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าโซนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโซนที่มี อุตสาหกรรมประเภทเกี่ยวกับยานยนต์นะคะ เชียงกงก็มีนะคะ อุปกรณ์ซ่อมรถแต่งรถต่างๆนะคะ จุดนี้ก็ถือว่าสะดวกในเรื่องของการหาอุปกรณ์แต่งรถนะคะทำสีรถเคลือบรถ car care นะคะ หรือว่าทำเป็น อุปกรณ์ยานยนต์ต่างๆ ครบวงจรนะคะ มีล้างรถดูดฝุ่นนะคะทำสีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะคะ จุดนี้ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูเสนอเป็นไอเดียเนาะแล้วแต่ว่าใครสนใจใครมองหา หรือว่าอู่รถขั้นไหนนะคะเจ้าของกิจการที่เป็นอู่รถประเภทอู่รถนะคะ ต้องการอยากจะขยายกิจการนะคะสำหรับใครที่ทำอู่รถนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ตรงนี้ก็เหมาะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าของกิจการประเภทอู่รถทำเลตรงนี้นะคะ ติดริมถนนเพชรเกษมนะคะ กว้างกว่า 37 เมตรค่ะสามารถขึ้นป้ายร้านค้าของทุกกิจการได้นะคะ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยขยายประชาสัมพันธ์ไปยังผู้บริโภคนะคะใครสนใจเช่าติดต่อได้ ใครสนใจซื้อก็ยินดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเนี่ยดูไปพร้อมกันเนาะเห็นไหมคะว่ามีพื้นที่นะคะโครงสร้างนะคะรองรับไว้ให้อย่างดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ กำลังมองหาอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเห็นไหมคะนี่โครงเหล็กเราแข็งแรงนะคะปลั๊กต่างๆที่เราเตรียมไว้ให้นะคะ เป็น3เฟสแบบนี้นะคะปลั๊กสำหรับอุตสาหกรรมตรงนี้นะคะ เราก็มีให้ปลั๊กสำหรับไฟ2เฟสปกติเราก็มีให้นะคะ เดินท่อนะคะ แข็งแรงและปลอดภัยนะคะ บางคนอาจจะทำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งชุมชนนะคะ แต่ตรงนี้ตำแหน่งนี้ริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้นะคะ ริมถนนนะคะเพื่อนๆค่ะย้ำอีกครั้งว่าริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้นะคะ ขยายกิจการของท่านนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะ ให้ผู้บริโภคให้ลูกค้าของท่านได้พบท่านนะคะ ได้อย่างชัดเจนมั่นคงแล้วก็มั่นใจในทุกกิจการนะคะ เพราะฉะนั้นสถานที่ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะ ช่วยให้ภาพลักษณ์ของกิจการท่านนะคะ ดูน่าสนใจดูมาตรฐานนะคะ บริบทตรงนี้ก่อนเนาะนะเพื่อนๆลองดูเนาะให้ดูบริบทเลยนะคะ พื้นตรงนี้ลานโลตรงนี้นะคะ สามารถรองรับนะคะ น้ำหนักได้มากกว่า 2 ตัน 3 ตันนะคะ ก็สามารถ ใช้งานได้อย่างปกติไม่ต้องมีปัญหากังวลเรื่องของการรับน้ำหนักในการที่ใครจะวางในเรื่องของจุดกระจายสินค้าต่างๆนะคะ รถใหญ่นะคะ เห็นไหมคะว่าซุ้มทางเข้าของอาคารแห่งนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามีความสูงมากขนาดนี้นะคะ รถใหญ่รถเทรลเลอร์สามารถเข้ามาจอดในอาคารบริเวณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของ การรับน้ำหนักและโครงสร้างนะคะ ซึ่งสามารถออกแบบนะคะ เพื่อรองรับนะคะ กิจการทุกประเภทสำหรับการขนส่งต่างๆนะคะ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแห่งหนึ่งที่หนุ่ยนำเสนอในวันนี้นะคะ นี่นะคะก็สามารถจอดรถได้เป็นล็อกแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมีทั้งหมด4ล็อกด้วยกันนะคะ ล็อกหนึ่งมีขนาด กว้างนะคะเกือบ6 เมตรด้วยกันนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ สามารถจอดรถได้นะคะ เป็นคลังเก็บสินค้าได้นะคะ ปลอดภัยหมดกังวลสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะลานหน้าโกดังตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้เป็นลานจอดรถอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆสามารถนะคะ แบ่งจัดสรรนะคะทำกิจการต่างๆ ได้ ไปดูมุมด้านหน้านะคะ เราเป็นตาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ มุมด้านหน้าอาคารที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบริษัทนะคะ เป็นร้านค้านะคะ แล้วก็เป็น กิจการข้างเคียงนะคะ ซึ่งนะคะ เราถือว่าอยู่ในจุดทำเลที่น่าสนใจมากๆนะคะ โซนด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่กว้างขวาง ซึ่งเราเทเป็นลานปูนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่จะมาประกอบกิจการต่างๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างมากมายนะคะ จัดสรรได้นะคะ จะแบ่งล็อกให้เช่านะคะสำหรับใครที่สนใจจะมาประกอบกิจการแถวโซนนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เราอยู่ที่ถนนเพชรเกษมค่ะ อำเภอนครชัยศรีนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ โกดังแข็งแรงมีพื้นที่ที่จะรองรับทุกกิจการ มีลานจอดรถด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ 200 ตารางวา ตรงนั้นนะคะ ที่เราไม่ได้เทปูนนี่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำเป็นโรงเรือนนะคะ สามารถทำบ้านพักคนงานได้นะคะ เพื่อตอบโจทย์ให้กับกิจการของท่าน ส่วนด้านหน้ามีโซนออฟฟิศ โซนตรงกลางที่เราทำเป็นโกดังอยู่นี่สามารถจอดรถได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มองหาอาคารโกดังคลังสินค้า ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์แห่งหนึ่งนะคะ ในบริเวณที่สามารถกระจายไปได้ในทุกโซน ไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร นครปฐม กาญจนบุรี สมุทรปราการ หรือแม้กระทั่งวิ่งข้ามไปทางปทุมธานี จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะหนุ่ยมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าโกดังคลังสินค้าริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยส่วนไหนบ้าง มีทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 โซนด้านหน้าเรามีพื้นที่ออฟฟิศนะคะ สามารถนะคะ พนักงานได้ประมาณ 10 ท่านด้วยกันนะคะ โซนถัดไปก็คือในส่วนของโกดังเก็บสินค้าค่ะด้านหลังนะคะ นอกจากมีพื้นที่ส่วนของโกดังแล้ว ส่วนด้านหลังเราเทปูนไว้ให้เป็นลานจอดรถกว้างมากนะคะ สามารถจอดรถได้มากกว่า 20 คันนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดของพื้นที่แห่งนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะนั่นคือเป็นลานนะคะ พื้นที่ที่เราไม่ได้เทปูน แต่เพื่อนๆสามารถทำเป็นโรงเรือนอาคารหรือว่าบ้านพักพนักงานได้นะคะ เมื่อคุณนะคะเข้ามาในโซนบริเวณของโกดังคลังเก็บสินค้านะคะคลังเก็บสินค้าที่นี่นะคะ ด้านหลังหนุ่ยเป็นออฟฟิศนะคะ จุคนได้มากกว่า10ที่นั่งนะคะ ถัดไปนะคะเป็นในส่วนของโกดังคลังเก็บสินค้า ถัดไปนะคะเป็นในส่วนของที่จอดรถที่เป็นลานปูน สุดท้ายนะคะ อยู่ด้านในสุดนะคะ ของแปลงที่ดินนะคะของเรานะคะ อันนั้นเป็นลานนะคะ จอดรถซึ่งเป็นพื้นดินนะคะ ความลึกนะคะของตัวอาคารแห่งนี้นะคะ หน้ากว้าง 37 เมตรนะคะ ลึก 100 เมตรนะคะ 2 ไร่กว่านะคะ ป้ายที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ริมถนนเพชรเกษมแห่งนี้นะคะมีบริการนะคะ ใครต้องการให้ทำป้ายโฆษณานะคะ ติดที่อาคารแห่งนี้นะคะ ทักเยี่ยมชมเราได้ที่เพจของเรานะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะตึกทำเลที่น่าลงทุนอยู่นะคะ ทุกโซนนะคะ กรุงเทพปริมณฑลนะคะ เรานะคะ เป็นช่องนะคะที่มีอสังหาหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาประเภท บ้าน อาคาร โกดังคลังเก็บสินค้า อพาร์ตเมนต์โรงงานหรือโรงแรมนะคะ เราก็มีให้นะคะ ตอบโจทย์นักลงทุนทุกท่านอยู่นะคะ ไม่ว่าทุกท่านจะเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ สนใจโซนไหนบริเวณไหนนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เรานะคะมีพร้อมนำเสนอให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะปรึกษาเยี่ยมชมนะคะ ติดต่อได้ทางช่อง YouTube Instagram Line แอดนะคะ TikTok ของเราก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามีทุกช่องทางนะคะรอเสิร์ฟให้กับนักลงทุนทุกท่านอยู่นะคะ จะซื้อจะขายจะเช่า อยากให้เราช่วยบริการช่วยวิเคราะห์ราคา วิเคราะห์ทำเล วิเคราะห์โครงสร้างแล้วก็ทำการตลาดต่างๆให้นะคะ เพื่อให้ท่านนะคะ สามารถพบผู้ซื้อตัวจริงนะคะ ได้ในเร็วๆนี้สำหรับกรณีฝากขายทรัพย์กับเรา หรือท่านที่มองหาทำเลโซนไหนนะคะ อยากขยายธุรกิจของท่านนะคะ โซนไหนบริเวณไหนทักได้ค่ะ ยินดีบริการนะคะ เรามีตอบโจทย์ให้นะคะค่ะหรือต้องการข้อมูลตรงไหนนะคะ ปรึกษาได้นะคะ เพราะเรานะคะช่วยวิเคราะห์ในทุกส่วนนะคะสำหรับผู้ฝากขายนะคะว่าทรัพย์ของท่านนะคะ มีความเป็นไปได้ไหมนะคะ โครงสร้างเป็นยังไงนะคะ ความแข็งแรงคุณภาพและราคาที่เหมาะสม เพื่อนำไปสู่การขายทรัพย์ได้ในเร็ววันในอนาคตนี้นะคะ แล้วการตลาดที่เข้มข้นนะคะ ชัดเจนตรงกลุ่มเป้าหมายของเรา เราเชื่อว่าเราเป็นช่องที่ทำให้ทรัพย์ของท่านขายได้ระยะเวลาอันสั้นแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นติดตามช่องเราไว้นะคะสำหรับผู้ซื้อผู้ขายที่สนใจอสังหานะคะ ไม่ว่าประเภทไหนนะคะ เรามีพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ติดตามได้ที่ช่องด้านล่างนี้นะคะ แล้วครั้งหน้านะคะหนูจะพาไปดูทรัพย์ที่น่าลงทุนนะคะทำเลที่น่าลงทุนในราคาที่เหมาะสม และคุ้มค่าของทุกท่านแน่นอนค่ะ ไปดูทรัพย์ไหนตรงไหนบริเวณไหนติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ